สวัสดี FC หลอนจากเรื่องจริง ทั้งในและต่างประเทศ วันนี้เราจะมาเจอกันใน EP ที่ 67 ในตอน เปรตวัดสุทัศน์ ก่อนอื่นทางช่องหลอนจากเรื่องจริง อยากขอขอบคุณเรื่องราวจากคุณโบ ที่ได้ส่งเรื่องราวน่าขนลุกมาแบ่งปันกัน และทีมงานหลอนจากเรื่องจริง อยากจะขอกำลังใจจากท่านผู้ฟัง ใครที่ยังไม่กด Subscribe หรือกดติดตาม ช่วยกดให้กำลังใจทีมงานหลอนจากเรื่องจริง ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ จะว่าไป เรื่องที่เราจะกล่าวถึง เรื่องเปรตวัดสุทัศน์ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินคำร่ำลือ และรู้ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี แต่มันไม่ใช่แค่คำร่ำลือ หรือเป็นตำนาน เพราะเรื่องนี้ที่เคยเกิดขึ้นมานานแล้ว ใครจะรู้บ้างว่ายังมีคนเจออยู่ ซึ่งเชื่อว่าใครที่ยังเจออยู่นั้น ถ้าไม่ดวงตกก็เรียกว่าซวยสุดๆ หรือไม่ก็จะมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง ที่ไม่เชื่อก็ไม่ว่า แต่ดันไปท้าทายและลบหลู่ดูหมิ่น เพื่อโชว์พาวให้พวกเพื่อนๆ ได้เห็นว่าเขาไม่เคยกลัวสิ่งใด และเขาเก่งและเจ๋งพอที่จะไม่มีใครทำอะไรเขาได้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาและเสียเจตนารมณ์ของผู้ที่ส่งเรื่องมาเล่า เรามาเริ่มกันเลย โดยขอใช้นามสมมุติของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนนะคะ กองผู้เป็นหัวโจกของกลุ่มเพื่อน หรือเป็นหัวหน้ากลุ่ม ที่พวกเขากำลังเรียนอยู่ชั้นม.6 เมื่อ3 ปีมาแล้ว ปกติเด็กในสมัยนี้จะไม่ยุ่งหรือหมกมุ่นทำเรื่องพิเรนเกี่ยวกับเรื่องผีเหมือนในสมัยก่อน เพราะเดี๋ยวนี้แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวที่สามารถเล่นโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ตามที่น่าสนใจกว่าเรื่องล่าท้าผีผีสางสาง แต่บังเอิญว่าในช่วงนั้นที่กองอยู่ม.6 ถึงจะมีโทรศัพท์แล้วถึงจะมีสิ่งที่น่าสนใจไปกว่าการล่าท้าผี เหมือนวัยรุ่นในยุค 0 แต่การท้าทายกันในบางเรื่องกลับไปจบที่เรื่องผีๆอยู่ดี อย่างเช่น เรื่องของก้องกับเพื่อนที่ท้ากันในเรื่องของเกมที่เล่นกันอยู่ในโทรศัพท์ เมื่อทีมใดแพ้ ทีมนั้นหัวหน้าแก๊งจะต้องพาเก้าอี้สนามไปนั่งอยู่ที่หน้าวัดสุทัศน์ทั้งคืนเพียงคนเดียว จนถึงเวลา6 โมงเช้าของวันถัดไป โดยที่จะมีกล้องหนึ่งตัวบันทึกภาพเอาไว้ ห้ามลุกหนีไปไหนจนถึงเช้า เพราะเพื่อนๆคิดว่าการลงโทษผู้แพ้หรือการแข่งขันจะสนุกขึ้นก็ต่อเมื่อผู้แพ้จะต้อง challenge กิจกรรมที่ยากๆหรือน่ากลัวที่สุด ซึ่งเด็กๆคิดขึ้นมาได้ว่าการท้าทายความน่ากลัวในยามค่ำคืนนี่แหละ น่ากลัวที่สุด โดยเฉพาะเรื่องผีๆและที่สำคัญ เปรตวัดสุทัศน์ ที่เคยลือเรื่องในเรื่องของความเฮี้ยน และมักจะออกมาเดินและร้องโหยหวน ตามที่ได้ยินมา ก็อาจจะทำให้ผู้ที่ถูก challenge นี้เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาได้ ซึ่งแน่นอนว่าทีมที่แพ้นั้นเป็นทีมของก้องและก้องผู้เป็นหัวหน้าแก๊งจะต้องเป็นคนนั่งหน้าวัดสุทัศน์เพียงคนเดียวตั้งแต่4 ทุ่มจนถึง6 โมงเช้า เพื่อนๆจึงให้ก้องเตรียมตัวทานอาหารเย็นให้เรียบร้อย อาบน้ำอาบท่า สเปรย์พ่นยุง ผ้าห่ม และน้ำดื่มให้พร้อม ซึ่งดูแล้วก้องไม่มีความกังวลอยู่เลย แถมยังพูดว่า ท้าที่น่ากลัวกว่านี้มีไหมวะ ผีไม่มีในโลกโว้ย พวกแกมันขี้ขลาด ถ้าผีมีจริง ถ้าเปรตที่พวกแกขู่มีจริง มากันให้หมด จะได้จบจบ ตลกกว่าพวกมึง แล้วก้องก็หัวเราะ เพราะก้องเห็นว่าการที่ให้เขามานั่งนั่งนอนนอนที่หน้าวัดสุทัศน์ มันเหมือนเปลี่ยนที่นอน หรือมาปิกนิกมากกว่า ก้องจึงไม่มีความกังวลหรือกลัวใดๆ เมื่อถึงเวลาเพื่อนๆจึงมาส่งก้องที่หน้าวัดสุทัศน์ เตรียมเครื่องใช้ที่จำเป็นของก้อง รวมถึงเซ็ตกล้องเพื่อบันทึกว่าก้องได้นั่งหรือนอนอยู่ที่หน้าวัดทั้งคืนหรือไม่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็พากันกลับ ปล่อยให้ก้องนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่หน้าวัดสุทัศน์เพียงคนเดียว ในใจก้องนั้นคิดว่า ผีในสมัยนี้มีที่ไหน คนออกจะเยอะแยะในเมืองหลวง ผีต่างหากที่ควรจะกลัวคน ก้องจึงไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น หยิบโทรศัพท์มาเล่นเกมต่อและ power bank ที่เตรียมพร้อมเพื่อจะเล่นมือถือได้ยาวๆไป ก้องเล่นเกมมือถือจนเกือบถึงเวลาเที่ยงคืน เมื่อนั่งนานๆก้องจึงรู้สึกเมื่อยและได้ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย บิดซ้ายบิดขวา ซึ่งเวลานั้นรถที่สัญจรไปมาเริ่มจะมีน้อยลง ร้านรวงปิดสนิททุกร้าน คนที่พอเห็นอยู่บ้างก็จะเป็นคนเร่ร่อนที่เดินผ่านไปหาที่นอนที่ไกลกว่าตรงนั้น ช่วงเวลาตีหนึ่งกว่าๆ ก้องเมื่อยจากการเล่นเกมจึงลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายอีกครั้ง และเริ่มมองไปรอบๆที่ก้องไม่เคยเห็นบริเวณนี้ในเวลานี้หรือเวลาค่ำคืนมาก่อนเลย ถึงบริเวณนี้ในยามค่ำคืนจะไม่มืดมากแต่ไฟก็ไม่ได้สว่างจ้าจนเกินไป เมื่อไฟสลัวสลัวจึงเกิดแสงตะคุ่มตะคุ่มได้ง่าย จนก้องแอบจะหัวเราะและขำคนในสมัยก่อนที่เอะอะเอะอะเห็นอะไรก็คิดเป็นตุเป็นตะว่ามันคือผีหรือเปรตแค่นั้นเอง ก้องนอนเล่นบนเก้าอี้โดยเลิกเล่นโทรศัพท์ไปก่อนเพราะเมื่อยเหลือเกินก้องมองไปไกลๆเห็นมีคนคนหนึ่งยืนอยู่เบื้องหน้าไม่ไกลนัก ก้องเข้าใจว่าจะเป็นเวรยามหรือรปภ.ของที่ใดที่หนึ่งที่ตรวจตราอยู่แถวนี้ทำให้ก้องยิ่งคิดว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเลย สักพักหนึ่งเหมือนยามคนนั้นจะเห็นก้องไปแล้วจึงเดินตรงเข้ามาหาก้อง แต่เมื่อชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆสิ่งที่ก้องสังเกตเห็นก็คือ การแต่งกายของชายคนนั้นที่ดูแปลกๆแล้วชายผู้นั้นก็มาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าของก้อง ก้องไม่ได้พูดอะไรกับเขาแต่ก้องรอดูว่าชายคนนั้นที่แต่งกายคล้ายคนโบราณจะทักเขาว่ายังไงถึงเดินพุ่งตรงมาหาเขา และอย่างที่คาดเดา ชายคนที่เดินมาหา ถามก้องว่ามาทำอะไรที่นี่ ก้องจึงตอบชายคนนั้นไป เมื่อเขาถามถึงก้องแล้ว ก้องจึงถามชายคนนั้นขึ้นมาบ้างว่า เขาล่ะมาทำอะไรที่นี่ ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ ชายคนนั้นยิ้มแล้วตอบว่า เช้าที่กำลังจะมาถึงนี้ มีงานข้าต้องเข้าร่วมในพระราชพิธีในงานสำคัญ ก้องถามว่า งานมีกี่โมง แล้วเขาจะปิดถนนไหม ที่ก้องถาม เพราะก้องกลัวว่าเพื่อนจะมารับไม่ทัน ชายคนนั้นตอบว่า พิธีจะเริ่มก็ต่อเมื่อตะวันก่อนจะตรงหัว ก้องรู้สึกงงๆในคำตอบ เขาคิดว่าชายคนนี้พูดจาแปลกๆ ถามเวลาก็ตอบไม่ชัดเจน ก้องจึงถามว่า แล้วทำไมชายคนนั้นถึงมาตั้งแต่ตอนนี้ล่ะ นี่เวลาเกือบจะตีสองเอง ชายคนนั้นได้บอกก้องว่าเขาต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดและรวดเร็วที่สุด เพราะงานนี้คืองานสำคัญ เพราะเป็นงานที่พระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จมาทอดพระเนตร ชายคนนั้นยังเล่าต่อไปว่า เขายังต้องซักซ้อมเพื่อการแสดงที่ดีที่สุด และไม่ให้เกิดการผิดพลาดซ้ำซาก ก้องจึงถามชายคนนั้นว่า ชายคนนั้นจะแสดงอะไร ทำไมถึงต้องซ้อมในตอนกลางคืน เขาไม่ซ้อมกลางวันกันหรอ แล้วชายคนนั้นจะซ้อมคนเดียวหรือ แล้วคนอื่นๆล่ะ หรือชายคนนั้นแสดงแค่คนเดียว แล้วทำไมการแสดงถึงต้องผิดพลาดซ้ำซาก ชายคนนั้นบอกว่าการแสดงใช้คนทั้งหมด 12 คน และเพื่อนของเขาได้รออยู่ตรงนั้นนานมากแล้ว ชายคนนั้นชี้ไปยังบริเวณตรงหน้าที่ไม่ไกลกันมาก ก้องเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง แล้วชายคนนั้นก็บอกกับก้องว่า เขาต้องไปซ้อมแล้วล่ะ ก้องยังยืนมองอยู่ตรงนั้นว่าเขาจะซักซ้อมอะไรกัน ในระหว่างที่ชายคนนั้นเดินไปเพียงไม่กี่ก้าว ชายคนนั้นได้หยุดเดินลง แล้วค่อยๆหันหน้ามาหากล้อง แล้วพูดว่าจะไปดูข้าซ้อมไหมล่ะพ่อหนุ่ม ก้องกำลังจะบอกว่าถ้าเขาเดินออกจากบริเวณนี้ไป หรือพ้นรัศมีของกล้องไป เพื่อนๆจะหาว่าได้ว่ากล้องขี้ขลาดตาขาว แอบหนีไปตอนดึกๆ ก้องอยากไปดูการซักซ้อมที่ชายคนนั้นชวนไป แต่ก้องกำลังคิดว่าจะทำยังไงถึงให้เพื่อนรู้ว่าเขาไม่ได้หนีไปไหน ชายคนนั้นจึงพูดกับก้องว่า ถ้าอยากเห็นพวกข้าซ้อม ก็ตามมา เพราะหลังจากนี้ เจ้าจะไม่ได้เห็นอีกแล้ว และชายคนนั้นก็เดินจากไป ก้องนึกขึ้นได้ในทันใดนั้นเลย เพราะก้องอยากจะรู้ว่า กลุ่มชายพวกนั้นจะซ้อมอะไรกัน ก้องจึงหันหน้ากล้องให้หันไปยังกลุ่มชายผู้นั้น แล้วก้องก็วิ่งตามชายผู้นั้นไป ก้องมาหยุดอยู่ตรงที่ที่หนึ่งที่ก้องรู้จัก แล้วก้องก็พูดว่า นี่มัน ยังไม่ทันที่ก้องจะพูดออกมา ชายผู้นั้นก็พูดว่า มันไม่เหมือนที่เจ้าเคยเห็นจนชินตาหรอก เพราะนั่นมันไม่มีการแสดง บัดนี้ เจ้าจะได้ดูการแสดงนั้นแล้ว กองตกตะลึงในสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า ถามชายผู้นั้นว่า ปกติสิ่งที่เขาเห็นมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ชายผู้นั้นจึงพูดขึ้นว่า ก็ตอนที่เจ้าเห็นมันมีการแสดงไหมล่ะ แต่ก้องก็สวนกลับไปทันควันว่า ตะกี้ยังไม่มีเลย ชายคนนั้นจึงพูดว่า เจ้าคุยกับข้านานเท่าไหร่ กว่าเจ้าจะหมดข้อสงสัย เพื่อนๆของข้าก็จัดการจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก้องยังงงและยิ่งสงสัยว่าการแสดงนี้มันไม่มีมานานแล้ว หรือพรุ่งนี้เขาจะย้อนเหตุการณ์ในอดีต แต่มันน่าจะมี safety ที่ดีกว่านี้ ชายคนนั้นถามอีกครั้งว่า เจ้าพร้อมหรือยังสำหรับการแสดงของพวกข้า ก้องที่กำลังยืนตะลึงอ้าปากค้างพยักหน้าช้าๆอย่างไม่รู้ตัว แล้วชายสี่คนในการแสดงชุดแรกได้กระโดดขึ้นไปบนกระดานนั้นที่มีความสูงมาก จนก้องตกใจว่าความสูงขนาดนั้นพวกเขากระโดดขึ้นไปได้ยังไง เมื่อชายผู้นั้นกระโดดขึ้นไปจนครบสี่คนในรอบแรก ชายอีก8คนที่เหลือยืนด้วยความสงบ หน้านิ่ง ไม่ยินดียินร้าย ไม่แม้แต่จะหันไปมองพวกเพื่อนๆ หรือลุ้นกันเลย แล้วชายที่กระโดดขึ้นไปยืนบนกระดานที่สูงมากทั้งสี่คนนั้น ได้ค่อยๆหันมายิ้มให้กับก้อง ด้วยรอยยิ้มที่เยือกเย็นอย่างบอกไม่ถูก และรอยยิ้มนั้นก้องไม่แน่ใจว่าทำขึ้นเพื่อการแสดงหรืออย่างไร เพราะทุกคนฟันสีดำเหมือนกันหมด ก้องมองนาฬิกาที่มือถือ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบๆ ตี 3แล้ว และการแสดงก็ได้เริ่มขึ้น การแสดงนั้นคือ พิธีตรียัมปวาย หรือพิธีโลชิงช้า ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ซึ่งเป็นพิธีสำคัญมากๆ ที่เชื่อว่าพระอิศวรจะเสด็จลงมายังโลกเป็นเวลา10 วัน แต่พิธีนี้ได้ถูกยกเลิกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 ไปแล้ว แล้วพิธีโลชิงช้าก็เริ่มขึ้น คนที่อยู่หัวและท้ายจะเป็นผู้โลสองคน ที่ยืนอยู่ตรงกลางจะยืนพนมมือ จากที่เริ่มโลหรือแกว่งช้าๆนั้น มันก็ได้แกว่งแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้น ถ้าเปรียบเทียบในสมัยนี้ มันคล้ายๆสวนสนุก หรือไวกิ้งที่มีคนนั่งเล่นและมี safety เป็นอย่างดี แต่พิธีโลชิงช้า มีแค่เชือกแค่หัวและท้าย ที่มีผู้โลต้องยืนและจับเอาเองและสามารถจะพลาดพลั้งได้ด้วยแรงโลที่แรงมาก จึงเป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะประคองตัวให้อยู่บนกระดานนั้นโดยไม่มี safety ใดๆ และไม่ตกลงมา สิ่งที่ก้องคิดไว้ได้เกิดขึ้นแล้ว ชายคนนั้นที่ยืนคุยกับก้องในตอนแรก ที่ยืนอยู่ตำแหน่งสองคนตรงกลางได้ร่วงตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรง คอหักแขนขาผิดรูป เลือดทะลักออกมาจากปาก คอชายคนนั้นหันมามองก้องพอดีด้วยดวงตาที่เบิกโพลงและปากที่ยิ้มค้างอยู่อย่างนั้น เป็นภาพที่น่าสยดสยองเป็นอย่างยิ่ง ก้องตกใจตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก แต่ชิงช้าที่โลอยู่นั้นก็ยังคงโลต่อไปและคนกลางอีกคนก็ตกลงมาดังพลัก บนพื้นตรงนั้นโดยสภาพที่ไม่ต่างจากชายคนแรกที่ตกลงมา กองยิ่งตกใจและเหงื่อแตก หันไปบอกชายอีก8คนที่รอการแสดงและบอกชายพวกนั้นว่าพี่พี่ทำไมไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมไม่เรียกรถพยาบาลทำไมไม่เข้าไปดูพวกเขาทำไมไม่หยุดการโล้ชิงช้า แต่ทุกคนก็นิ่งเงียบ ก้องหันไปอีกทีสองคนที่เหลือตกลงมาอย่างน่าสยดสยองเช่นกัน จนก้องต้องร้องออกมาแทบไม่เป็นภาษา และชายอีก4คนต่อมาได้กระโดดขึ้นกระดานไปที่มีความสูงมากอย่างน่าอัศจรรย์เช่นเดิม และทุกคนก็ร่วงหล่นลงมาอย่างน่ากลัวเช่นเดิม ก้องช็อกเดินถอยหลังอย่างไม่มีสติจนหกล้มลงไปนั่งก้องนั่งก้มหน้าเอามืออุดหูไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินเสียงอะไรอีก แต่อีก4คนที่เหลือก็มีเสียงให้รู้ว่าพวกเขากระโดดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วและกำลังโลชิงช้าที่กำลังเพิ่มความเร็วแรงขึ้น แรงขึ้นแรงขึ้นตามลำดับ จนครั้งนี้4คนได้ร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นอย่างแรงพร้อมๆกัน กองก้มหน้าร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายเพราะตกใจสุดขีด และแล้วก็มีเหมือนวัตถุหนึ่งฟาดหัวเขาด้วยความแรง นั่นคือมือและร่างของผู้ที่โลชิงช้าคนหนึ่ง ได้กระเด็นไปที่ตำแหน่งที่ก้องนั่งอยู่พอดี ก้องตกใจมาก ก้มหน้าอุดหูร้องเสียงดังและเขาก็รู้สึกว่า มีใครสะกิดเขาอยู่ เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาดู หวังว่าจะเป็นยามหรือใครสักคนที่เดินผ่านมา แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมาแล้ว เขากลับเห็นชายทั้ง12คนนั้นที่โล้ชิงช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วและได้ตกลงมาตายทุกคนอย่างน่าสยดสยอง ได้ยืนล้อมเขาไว้ ทุกคนยืนยิ้มในสภาพร่างกายที่บุบสลายเพราะแรงกระแทกและเลือดที่ยังทะลักออกมาทั้งทางหูและปากจมูกทุกคนยิ้มให้ก้องแล้วถามว่ายังอยากดูโลชิงช้าอีกไหม ก้องอุดหูและตะโกนว่าไม่ ไม่แล้วเขาก็วิ่งกลับมาที่หน้าวัดที่มีสัมภาระและผ้าห่มของเขาอยู่เขาคว้าผ้าห่มมาได้แล้ววิ่งมานั่งหลบหลังต้นไม้และใช้ผ้าห่มคลุมตัวเองเอาไว้ด้วยความกลัวจนตัวสั่นเทาไปหมด ก้องนั่งอยู่สักพักจนเห็นว่าภาพเบื้องหน้าไม่มีการโล้ชิงช้าไม่มีไม้กระดานไม่มีชาย12คนนั้นแล้ว เขาเห็นเป็นเสาชิงช้าอย่างที่เราเคยเห็นปกติโดยทั่วไป แต่ความกลัวของเขายังอยู่ ภาพยังติดตาจนเขาไม่กล้าที่จะไปนั่งที่โล่งๆที่เก้าอี้สนามวางอยู่ เขาพยายามโทรหาเพื่อนๆแต่ก็ไม่มีใครรับสายเขาจึงได้แต่หลบตัวสั่นอยู่อย่างนั้น จนเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าต้นไม้มันสั่นหรือเขาเกาะต้นไม้แรงไปหน่อยเพราะต้นไม้นั้นลำต้นค่อนข้างเล็ก แต่เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเมื่อสายตาของก้องหันไปเห็นวัตถุยาวๆคล้ายๆต้นไม้แต่มันเดินได้ ก้องค่อยๆเงยหน้ามองขึ้นไป มันใช่จริงๆด้วย ก้องเจอเปรตเขาแล้วจริงๆมันเดินผ่านไปผ่านมาหน้าวัดอย่างช้าๆแล้วส่งเสียงโหยหวน มันเดินสวนกันไปสวนกันมาน่ากลัวเหลือเกินสำหรับก้องในเวลานี้ก้องใช้ผ้าห่มคลุมโปงแล้วเกาะต้นไม้ต้นนั้นไว้แน่น เมื่อเสียงเปรตพวกนั้นเงียบลงไปก้องจึงแง้มผ้าห่มออกดู แต่ก้องรู้สึกว่าต้นไม้ยังสั่นเหมือนเดิม ก้องจึงพยายามขยับตัวช้าๆพยายามทำตัวไม่ให้สั่น เพราะกลัวเปรตที่จะเดินผ่านมาทางนี้อีกจะมองเห็นก้อง เมื่อก้องแน่ใจแล้วว่าไม่มีเปรตแล้ว ก้องจึงเอาผ้าที่คลุมโปงออก แต่ต้นไม้ที่ก้องหลบอยู่สั่นอีกครั้ง แล้วมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ใหญ่มาก ลักษณะคล้ายๆหน้าคน แต่ปากจู ผมยุ่งรุงรัง ก้มหน้ามามองก้องอย่างประชิด แล้วส่งเสียงหวีดร้องดังมากใส่หน้าก้อง เมื่อก้องรู้ว่าหน้านั้นคือเปรตอีกตนหนึ่ง ที่เขาคิดว่าเป็นต้นไม้ และก้องก็เกาะขามันอยู่จนมันโน้มตัวลงมาและมองหน้าก้อง หลังจากนั้นก้องก็ไม่ได้สติอีกเลย ก้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแถวนั้น โดยพนักงานกวาดขยะประสานงานกับโรงพยาบาล เมื่อก้องฟื้นมาแล้ว แต่จิตใจและสมองของก้องไม่ได้ปกติเหมือนเดิมอีกแล้ว หมอได้แจ้งว่าก้องได้เจอสิ่งที่น่ากลัวและช็อกมากๆ ก้องจึงต้องส่งไปรักษาและบำบัดสภาพจิตใจอยู่เป็นเดือนๆกว่าจะหาย หวังว่าเด็กๆวัยคึกคะนอง คงจะไม่เอาเยี่ยงอย่าง การเล่นกันบางครั้งมันเหมือนกับเป็นการลองดี และเป็นการท้าทาย และคำพูดที่ลบหลู่ดูหมิ่นที่ทำให้วิญญาณที่ยังอยู่ ได้ทำให้พวกเขารู้ว่าเขามีอยู่จริง ด้วยความปรารถนาดีจาก หลอนจากเรื่องจริง